ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
ของแจ๊มแจ่ม
ของแจมแจม
ขายอะไรไปดูหน่อยดี
ผักสดๆทางนี้จ้า มาใหม่ๆจากไร่เลยนะ
สดจริงอ่ะ
ก็จริงสิจ๊ะไม่จริงไม่พูดหรอก
ไหนไหน ไหนขอดูมั่ง
นี่ดูสิ
โอ้โหดูสิ
ขอดูมั่งมี
อะไรอ่ะ
อะไรใหม่
อะไรมีอะไร
เขาบอกมีของใหม่ๆใส่กิ๊บ
ก็ไม่รู้ ใช่
เลยใช่ไหม
เลยเขาบอกงั้นนะ
อืม import เข้ามาใหม่ๆเลย
เห็นไหมเห็นไหมนู่นไงนู่นไงเห็นไหมเปล่า
แหมน่าสนใจมาก
เอาเลยอาเบิร์กนี่ลองใส่เลยหมกบังหาอีกต่อไปเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอากาศล่องอ่ะเพราะนี่คือหมวกกันน็อกรุ่นใหม่มีแอร์ติดอยู่ที่ล่างท้าย
ดีจัง
เย็นสบายทั่วหัว
จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงว่าอากาศจะร้องอีกต่อไปอีกทั้งยังมีรีไซน์กิฟ
ได้
อือฮึ
เก๋ยูเลกาอีกด้วยนะอาเบิร์กื
อ๋อ อ มเข้าใจโฆษณา
หรือต้องชอบแน่ๆเลย
โอ้โห ใส่แล้ว เย็นสบายผ่อนคลายซะจริงๆ
ฮ่า
อื
เป็นไงบ้างอะพี่เบิร์ต
ม
รู้ว่าผลเป็นยังไงไม่รู้
ราคาเป็นกันเองพองได้ที่ร้านโกเฮงเพียงเดือนละห้าร้อยเป็นเวลาสิบเรื่องก็เอาไปใส่ไล่เลยละอาเบิร์กอ่ะ
มีผ่อนด้วย สนนะมีผ่อนด้วย
เจ๊ไฝ่ขอรับโกเฮงเขาไปเอาของพวกนี้มาจากที่ใด หน้าตาประหลาดยิ่งนะ
อ๋อโอ้
เออ
อ๋อมาอึกไม่เคยดูรายการแจ๊มแจ่มทีวีเหรอเขาชอบเอาของพวกนี้มาโฆษณาขาย
จากไหนไม่รู้ เออดี <laughs>
แต่น้องเบิร์ดใส่แล้วเท่ๆเนาะมาอึกว่าปะ
ใส่ของหรือเปล่าก็ไม่ อืมอืมอ้ายแหม่โอ้ยเออคือใส่แล้วสบายดีนะโกเฮงแต่ผมว่ามันแพงไปหน่อยอ่ะ
อ้าว อืม โอ้ยไม่แพงหรอกอาเบิร์กซื้อความสบายให้ตัวเองเนี่ยพองสบายสบายแค่เรื่องละห้าร้อยเองนะอาเบิร์กถูกมาก
มีผ่อนด้วยเหรอเอองั้นตกลงผมซื้อก็แล้วกัน
มีบริการดี
ๆอ่าลีลีลีเอาเลขเข้ามาเลขเข้ามาโกเฮงมีของจำจำอีกหลายรายการเลย
ฮะ
ลองเลือกซื้อหากัง
ไหนมีอะไรบ้าง
เฮ้ยของประหลาดแบบ
โลนะ
ไหนไหนไหน
นี้ก็ยัง
อัน
ไหน
มีคนซื้อเนาะแปลกจัง
นี้ก็ลีนะอ่ะอันนี้ก็สวย งานนี่อ้วนลอยเละ
โหยดูสิอันนี้ก็แจ่มนะอันนั้นก็แจ่ม
ก็ไม่เคยเห็นนะ
อันนี้ก็แจ่มดูสิ
สุดยอดเลย
ใช่ซื้อไปฝากเมียซะแล้วนะเนี่ย
ไม่ฝากมันดี ของเขาดีจริงๆเลยอ่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
ยอดมากเลยนะซาร่า ก่อนเลย ดูสิโอ้ my god เยี่ยมจริงๆเลยใช่แล้วซาร่า
มันยอดจริงๆยอดมันยอดมาก
ขอดูหน่อยสิไม่เคยเห็นเลย
โอ้ย แหม จอร์จว่ามันดีมากเลยนะ
วันนี้ชาวบ้านตื่นแต่เช้ากันเยอะนะครับโยมป้าจี๊ด
แน่ละค่ะเนนปันก็เมื่อวานเพิ่งจะเห่อซื้อของแจ๊มแจ่มกันไปวันนี้ก็เลยเอาออกมาอวดเอามาใช้กันแต่เช้าเลยเจ้าค่ะ
ตะแตน
เยี่ยมมาก
ดิ้งดอง
ของอะไรนะครับโยมป้าจี๊ด
อืมของแจ๊มแจ่มเจ้าค่ะดูนี่สิเจ้าค่ะ อันเนี้ยก็แจ๊มแจ่มกระทะค่ะเนน
อ่าฮ่าเคยไหมทอดอาหารแล้วอาหารติดกระทะใช้เวลานานแถมบางครั้งอาหารยังสุกไม่ทั่วถึงจะดีกว่าไหมถ้าคุณใช้เวลาในการทอดน้อยลงแจ๊มแจ่มทีวีขอแนะนำแจ๊มแจ่มกระทะกระทะที่สามารถทอดปลาได้ครั้งละห้าตัว
เยี่ยมสุดยอดโอ้ perfect
ทอดเยอะทอดเร็ว
ดีจริงๆ
ทอดแล้วเนื้อปลากรอบนอกนุ่มในละลายในปากไม่ละลายในจานอร่อยอร่อยเหมือนกับอาหารจากสูงสวรรค์
ปรบมือให้
พิเศษถ้าซื้อวันนี้แถมทันทีตะหลิวแจ๊มแจ่มซื้อเลยซื้อโลด
โอ้ นั่นกระทะเลยนั่นน่ะ อาตมาคิดว่าถังน้ำแข็ง
เออด
ใหญ่
ี
มากๆอ้าวแล้วโยมป้าจี๊ดไม่ได้ซื้ออะไรกับเขาบ้างเลยเหรอ
แอนแอนแอน มีแจ๊มแจ่มเจ้าค่ะ
มีดแจ๊มแจ่มมีดที่มีความคมสุดยอดในปัตตภีใบมีดทำจากเหล็กน้ำพีพันปีจากเทียนซานสามารถหั่นเนื้อเหนียวๆได้ง่ายๆเหมือนหั่นผักไม่เชื่อลองดู
อืม ฮัจโจ้ฮัจจ้ะ โอ้ โอ้สุดยอด อืมอืม
พิเศษถ้าซื้อมีดแจ๊มแจ่มวันนี้แถมฟรีปืนฉีดน้ำสามหัวโอ้ my god มันยอดมาก
ว้าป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 ้าอี เรื่อยว้าวสุดเจ๋ง เจ๋ง
พอดีเจ้าแจ็คมันอยากได้ปืนฉีดน้ำเอาไว้เล่นตอนสงกรานต์น่ะ
มันก็ดีนะโยมป้าจี๊ด แล้วแพงไหมล่ะครับ
โอ้ยไม่แพงหรอกค่ะสามพันหก
หา มีดเล่มเดียวสามพันหก
ปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอครับหลวงพี่
นั่นสิครับผมคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างนะครับหลวงพี่
เกิดเรื่องแล้วขอรับหลวงพี่
หืมมีอะไรลืมมะอึก
ก็พวกชาวบ้านนะสิขอรับไปรวมกันที่ร้านโกเฮงหมดเลยขอรับ
พากันไปซื้อของหมดเหรอมาอึก
พากันเอาของไปคืนนะขอรับหลวงพี่รีบไปเถอะวุ่นวายกันไปหมดแล้วขอรับเร็ว
เบาเบาเบาเดี๋ยวเบาเบาเบา ช้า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 
เร็วขอรับเร็วขอรับเร็ว
รีบอยู่รีบอยู่อย่าเร่งมาก
กระทะอะไรกันเนี่ยโกเฮงแย่ที่สุดเลยอะ
เออ ใช่
ยังไงอ่ะ
อะไรอะไรกังมันแย่ตรงไหนกันอาไฝฮะ
ก็เมื่อเช้าเนี่ย
อุ้ย
ฉันซื้อปลามาหกตัวจะทอดกินไอตอนแรกใส่ไปห้าตัวมันก็ทอดออกมาสวยน่ากินดีอยู่หรอกแต่พอฉันใส่ปลาที่เหลือตัวเดียวลงไปทอดอีกที
เออ
เอ้ยมันอะไรกันเนี่ยโกเฮง
ช่วยเคลียร์หน่อยยังไงยังไง
ก็นี่สินะบอกมา
อ้าว กระทะมันเอาไว้ทอกห้าตัวหรือทอกตัวเร็วมันก็ไม่หมกละสิอาไฝอ่ะ
มันเป็นยังไง
แหม อย่างเงี้ยถ้าฉันจะกินปลาตัวเดียวยังไงเล่า
เออใช่
ถ้าลือจะกินปลาตัวเลียวนะต้องอันนี้เลย
อะไรอ่ะ
แจมแจมกระทะรุ่นใช้ทอดปลาตัวเลียว
เออแล้วมีดที่ฉันซื้อไปเนี่ยล่ะโกเฮง
เออใช่
เมื่อเช้าอะนะฉันหั่นเนื้อมันก็หั่นดีอยู่หรอก แต่ว่าพอฉันเอาไปหั่นผักอะนะ
แล้วไง เป็นไงป้า
นี่
เป็นไงเป็นไงป้า
เออเออเดี๋ยวนี่มันมีดอะไรของลือเนี่ยฮะโกเฮง
ใช่ยังไงยังไง
ใช่
เอามีเขาทำมาให้หั่นเนื้อโดยเฉพาะหรือเอาไปหั่นผักมันจะเข้าไม่นั่นนะอาป่าจี๊กอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าฉันจะหั่นผัก
ยังไง
ผักอะไรของลือล่ะ
ก็ผักคะน้าธรรมดานี่แหละ
จะหั่นผักคะน้าหรือต้องซื้อเล่มนี้เลย
ฮะ
หา
เอาไว้หั่นผักคะน้าโดยเฉพาะ
เล่ม
ห
หา
แต่หั่นผักอึ่งไม่เข้านะ
า
เหรอ
อุ้ยตาย
ถ้าจะหั่นผักอึ่งต้องใช้มีดเล่มอึ่ง
โอ้ โอ้
นี่นี่นี่เล่มเนี่ยเอาไว้ซอยผักชี
โอ้ เออ
ส่วนเล่มนี้เอาไว้หั่นผักกาดโดยเฉพาะ
อ๋อ
พวกลือเนี่ย
โอ้ย
เรื่องเยอะจริงๆเลย
ใครกันแน่
นั่นสิ
ส้มได
ดูอาเบิร์ดสิใช้หมวกกันน็อก
้
ไหน
แจ่มแจ่มไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะ
โอ้ยน้องสนิท
ครับสนิท หาที่เลย
ว้ายน้องเบิร์ด
เออ
น้องเบิร์ดของเจ๊ โถโถโถ
เออ
นี่มันหมวกกันน็อกอะไรของโกเฮง
เออ
เนี่ย
Help me please อ๋อเออเออ
ทำไมไม่เห็นจะกันน็อกได้เลยฮะ
ใช่แล้วโกเฮงเนี่ยผิด
อ๋อ
เอาของอะไรมาขายก็ไม่รู้พวกเราขอคืนไม่เอาแล้วล่ะ
ใช่
อะอะไรอะไรกันซื้อเลี้ยวน่ะอ้วไม่รับคืนนะพวกลือน่ะใช้ไม่เป็นกังเองอ่ะ
อืม
อ้าว
โกเฮง
ก็
โก
น่ะผิด
เฮงนะผิด
เฮงอ่ะผิด
พวกลือล่ะผิก
โก
โก
ก็เฮง
เฮงน่ะ
เฮงนั่นแหละ
นะผิด
ผิด
ผิดอ่ะ
เฮ้ยลือน่ะผิก
อาตมาว่าผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
โกเฮง
อุ้ย
อุ๊ย
โกเฮงก็ผิดที่ไปเอาของพวกนี้มาขายชาวบ้านก็ผิดที่ไปซื้อของพวกนี้มาใช้
ฮะ
อ้าว
อ้าว
โอ้
หลวงพี่
ยไงเป็นงั้นน่ะ
อาตมาถามพวกโยมหน่อยนะ ถ้าไม่มีของพวกนี้น่ะพวกโยมจะอยู่ได้ไหม
เออก็ก็ได้
เออ ได้ครับ
ได้ค่ะ
เจ้าค่ะ
ได้ได้
มีดเล่มเก่าของโยมป้าจี๊ดมันเสียมันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่เสียเจ้าข้าเนนปาน
แล้วกระทะอันเก่าของโยมเจ๊ไฝล่ะมันพังจนใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่พังค่ะ
พวกโยมก็เห็นแล้วว่าของพวกนี้มันเป็นของฟุ่มเฟือย
ใช่
แต่ก็ยังอยากจะมีอยากได้โดยไม่จำเป็นส่วนโกเฮงก็
ค่ะ
โอ้ย
มัวแต่หวังกำไรจากของพวกนี้
อืมอืม
แล้วอย่างนี้จะไม่เรียกว่าผิดทั้งสองฝ่ายได้อย่างไร
นะ
สาธุ
สาธุ ทิ้ง
อ่ะไป
อืม
สุ่มเข้าไปไม่เอาแล้ว
กลับเถอะเรา
อ๋อ อ่ะ
ใช้ของเก่า
ใช่
สลายการชุมนุมโดยด่วน
ของเก่าก็ยังดีอยู่
อ้าว แล้วทีนี้อ้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยของคืงเพียบเลยนั่นก็คืงนี่ก็คืง สีแง่แง่แบบเนี้ยว่าสีแง่แง่แน่เลย นี่งกงิก
แจ่มมากเลย
ไอ้ยาทำไมทอดปลาไหม้แบบนี้อ่ะอาหมวยอ่ะ
หมวยใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาม่าบอกว่าใช้กระทะแจ่มแจ่มของอาป้าทอดอ่ะ
อ่าฮะเฮ้ยไอ้ยาแล้วนี่ทำไมลือไม่หั่นผักกองที่จะเอาไปผัดล่ะ
อาม่าบอกว่าหั่นเป็นชั่วโมงแล้วไม่รู้ว่าผักนี่ลงยันไหมหรือเปล่าหั่นยังไงก็หั่นไม่เข้าอาม่าโมโหเลยผัดมันทั้งอย่างนี้เลยค่ะ
เฮ้ยกกกกกกแล้วอาม่าลือใช้มีดอะไรหั่งเรา
ก็มีดที่อาป้าเอามาขายให้พวกชาวบ้านนั่นแหละค่ะ
เฮ้ยมันแจ่มแจ่มตรงไหนอ่ะไอ้ของพวกเนี่ยไม่เห็นจะได้เรื่องเลยสักไก่อย่างเดียวอ่ะซีแง่แง่อ่ะโอ้ย
อาป้าร้องไห้ทำไม
หัวซีแง่แง่เลยอ่ะ
ล้างหน้าซะหน่อยนะหมวยเล็กว่าที่แจ่มสุดคงเป็นไอ้ปืนฉีดน้ำสามหัวนี่แหละอาป้า ฉีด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 เลยฉีดเลยฉีดฉีด
หัวซีแง่เลียวอ่ะ
อ้าว ออกแค่หัวเดียวซะแล้ว ตกลงว่านี่จะไม่มีอะไรแจ่มเลยใช่ไหมเนี่ย อืมช่างเถอะยังพอเล่นได้หมวยใหญ่ไปเล่นกันเถอะ
ฮะ
อ้าวฉีดเลยนี่แน่นี่
ไอ้ ฉีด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 นี่แน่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 นี่ไม่ยอมอยู่แล้วตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย
จะหนีไปไหน
เฮ้ยสีแง่เลียวอ้วของครึ่งเพียบเลยอ่ะ ไม่น่าเลยอ้ว
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆ รอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ